จึงมีความสำคัญ
แอมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะพบกับแกนในรายการ
และสวยงาม
เอา Organ gamer นี่ก็จะมาเล่นเกมมันชื่อเกมอะไรก็ไม่รู้แต่
ซึ่ง
มันเหมือนคล้ายๆเกม GTA แต่ไม่ใช่นะคือเรื่องนี้เราพูดไปแล้วนี่
ปรับเปลี่ยน
ไม่เป็นไรอันนี้ก็เป็น part ที่
ตามความเหมาะสมแก่กาลสมัย
3หรือ 4
แต่ก็ยังแสดงถึงความสำคัญ
3 นะคะ 3หรือ2 นั่นแหละ
ของประมุขฝ่ายศาสนกิจในปัจจุบัน
3 มั้งคะ โอเคไปเล่นกันดีกว่า
ดังเห็นได้จากงานพระสงฆ์สมเด็จพระญาณสังวร
เพราะเห็นว่าเสียงเนี่ยยัง แหบๆเข้มๆอยู่นะไม่ใช่อะไรค่ะคือยังไม่หายดีนะ
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ที่ยังคงรักษาธรรมเนียมปฏิบัติอย่างสูงที่ขีดสูงสุดค่ะ
มาอ่านก่อนละกัน คิดถึงช่องมากนะคะ หายไปสักหลายวันเลย ไปทำอะไรดี ไปไหนอะดี
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือพระราชราชพระเกียรติพระสงฆ์ค่ะ
เพลงนี้ดีกว่า
ส่วนสมเด็จพระทรงราชวงศ์โขน
ทำการ
คือด้านหลังเป็นพระสงฆ์
ขโมยรถ
เป็นสีล้อสำหรับขี่ม้าหรือว่าใช้เป็นสำหรับ
ก็ไม่ขโมยรถแต่เราวิ่งมาเนี่ย
ใช้ค่ะ
ชาติหน้าไปถึง
ก็จะอยู่เป็นช่องสี่เหลี่ยมส่วนด้านสองเท้านะคะก็จะอยู่เป็นพระโต๊ะสำหรับชาวปีสอง
รอรถ
ของพระโกศ ด้านหน้าจะมีโค้งรูปขณะสีราชและด้านหลังจะเป็นตัวละครนาคค่ะส่วนข้างราชวงศ์จะหลักเป็นวงกลม
รถเท่ช่างมานานแล้วไม่สน
เป็นวงกลมใช้สำหรับช่อฟ้าและพระองค์เจ้านะคะพระบาทโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้เป็นกรณีพิเศษสำหรับพระ
ไม่เอา ไปดีกว่าไป
สมเด็จพระวงโกศวงกลมสำหรับพระสงฆ์ผู้มีฟ้าค่ะใช้สำหรับสมเด็จพระสังฆราช
โอเค
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะให้ใช้เป็นกรณีพิเศษสำหรับสมเด็จพระราชาค่ะ
ไปกันเลยเริ่มเดินทาง ไม่ค่อยแรงนะเนี่ยรถนี้เป็นรถแข่ง โอ้โอ้ no โอ้ no เพราะรถนี้มันค่อนข้างจะหนัก นึงนะฮะระหว่างทางเรา จอดเอารถแป๊บ เร็วมาก อุ้ยตำรวจมาชิบหายละชิบหาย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  ใคร เรายัง professional แล้วนะ ออกไป ไต่ขึ้นเขาอีก เชี่ย จริงเรามีแล้วนะแต่แมวเราจะไปตามเส้นทาง ไต่เขายากจริงไหมเนี่ย มันไม่ใช่รถแข่งนะมันเลยไม่ เป็นไม่เร็วฟุบฟ้าวอะไรอย่างเงี้ย ประมาณตำรวจแล้ว โอเค ข้างในที่โดดร่มของเรา ต้องซื้อ ไม่มีอะ ทั้งหมดพอดี <coughs> ฟรีฟอร์ อ้าว ต้องปลดล็อก อย่า ตก ตกเลยนะคุณผู้ชม จบ สไปเดอร์แมนได้นะ ผมจะฆ่าตัวตาย น้ำเน่า เฮ้ย น้ำเน่าก็ยังไม่เป็นไร เรามีรถนี่แหละ หนึ่งนั้นน้ำอะไร คนเมืองนี้ I S K K จะไปที่ไหนนี่ ไปตามแม่น้ำแล้วกันนะคะ ไปไหนก็ได้นี่ ไปตรง นี้แล้วกัน ไปตรงสะพานเลยนะ นี่ดีฟอย่างเท่ มือจะขยับตามด้วยนะมือเลยนะ กับตามทิศที่เราขยับ เอ้ย ที่เราขับไปนะ ดีฟ ไปต่อยคนยิง ใครยิงวะ กายิง กายิงมากเลยเหรอนี่ใคร มันฉายา ไอ้คนหล่อเทพเลยเนี่ย ตายไปแล้ว ขับรถเกะกะ อันนี้น่าเป็นเกมประมาณ13บวก ไม่ใช่ละ อะไรคุณตำรวจ หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ โอ้ คนติดน้ำมาเลยนะ ไปละ ยิงเหรอ เอาปืนไหมปืนนี้ โอ้โห เยอะเหมือนกัน ถอยป้าเลยนี้ผมอยากได้เว้ย อะไรมันตำรวจมันช่วยคนนั้นอะ5,000เลยนะ สภาสะสม เราห้ามกระโดดไปนี่นะ กระโดดทีละตายเลยนะ โอเค งั้นจะขอปิดคลิปนะ ถ้าใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์เป็นใจด้วยนะคะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ว้าว บ๊ายบายค่ะ
ขบวนทหารเรือนะคะจากหลวงพ่อพระโต